สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะได้จัดการแถลงข่าวคาราวานเชื่อมโยงมิตรภาพอาเซียนสามแผ่นดินไทยกัมพูชาเวียดนามเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีและสร้างการเรียนรู้วัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรีได้จัดการแถลงข่าวคาราวานเชื่อมโยงมิตรภาพอาเซียนสามแผ่นดินไทยกัมพูชาเวียดนามโดยมีนายอนุชาเทียนชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนางสาวอภิรดีสิริวิจิตรกุลที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีร่วมเป็นประธานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและประชาชนที่เข้างานซึ่งในปีนี้ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองติดต่อกันในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านทั้งสามประเทศในรูปแบบคาราวานโดยมีกำหนดการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้รวมระยะเวลา ห้า วัน สี่ คืนจะเริ่มจากจังหวัดจันทบุรีไปสู่ด่านเกาะกงจังหวัดตราดเพื่อเข้าสู่กรุงไพลินประเทศกัมพูชา พระตะบอง พนมเปญ กูจี โฮจิมินห์ ตึกไบเทโก แล้วจึงกลับเข้าสู่ประเทศกัมพูชา สวายเรียง กำปอด กำปงโสม และเกาะกง ก่อนเข้าสู่ประเทศไทยที่ด่านชายแดนถาวรไทยกัมพูชาตลาดบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีซึ่งถือเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจมีความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดขึ้นเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศทั้งเวียดนามและกัมพูชาก่อนการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และถือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้าสู่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดแทนการบินตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานครอย่างในอดีตโดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมท่องเที่ยวในรูปแบบคาราวานเชื่อมโยงมิตรภาพสามแผ่นดินมีอัตราค่าบริการท่านละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทห้องพักคู่และราคา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทกรณีร่วมเดินทางด้วยรถบัสกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ
จุดประสงค์ในการจัดคาราวานครั้งนี้เนี่ยเราต่อเนื่องมาจากครั้งที่เราเคยทำครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วแค่จันทบุรีแล้วก็กัมพูชา ปีนี้เนี่ยเราต่อยอดไปที่พนมเปญโทษครับที่ เวียดนามด้วยนะครับ ก็เป็นการทำโครงการต่อเนื่องเพราะว่าการที่จะประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยทำครั้งเดียวคงยังไม่พอนะครับเราก็พยายามทำต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เรามาคุยกันจากงานสมาพันธ์นะครับ ว่าเรามีโครงการถนนสายทองคำก็คือจอยอาเซียนนะครับ ก็จะเป็นสองประเทศแรกที่เป้าหมายของเราก็คือกัมพูชากับเวียดนามครับตอนนี้เนี่ยกำหนดวันน่าจะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับ ต้อง เรื่องเวลาเนี่ยกระชั้นชิดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามองดูว่าเป็นฤดูกาลที่เหมาะต่อการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานท่องที่ท่องเที่ยวนะครับ เพราะเรามีไฮไลท์อยู่ที่ขากลับก็เหมือนกันแวะที่โบโกนะครับเป็น เมืองใหม่ของประเทศกัมพูชานะครับ ก็เลยเลือกช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราได้ติดต่อกับสถาน ศึกษาสองแห่งหนึ่งแห่งที่กัมพูชาหนึ่งแห่งที่เวียดนามนะครับเราจะทำกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ให้อุปกรณ์การศึกษากับเด็กที่ประเทศนั้นด้วยครับอ๋อไม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาที่เดินทางครั้งนี้ก็คือว่าเป็นการปูเส้นทางเพิ่มอีกหนึ่งประเทศแล้วก็เป็นการต่อยอดที่เราเคยทำมาครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องประชาสัมพันธ์จังหวัดเราแล้วก็ ผูกมิตรไมตรีกับเพื่อนร่วมบ้านก็คือผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมที่พักของประเทศกัมพูชาและเวียดนามครับ